หมู
เฮ็ดส้มหมู
ใส่หนังพร้อม ใส่เกลือตับนี่
นี่
ตำใส่ครก
วิธีโต๊ะส้มหมูตำใส่ครก
บ่คั้นดอกขี้เดียดขี้มือ ข้าวเหนียวมา ข้าวเหนียวจะได้อุ่นมัน ข้าวเหนียว
เล็บมายาวเลยเล็บ
ใส่เลยนี่ เอาทางมันถอบ่ได้ตำบ่ได้นั่น ตำเอาพี่น้องตำเอา
โอ้
คั่น
อันนี้เป็นวิธีคั้นส้มหมูแบบใหม่นะครับ
ซื้อมาเฮ็ดเอาเองมันจั่งปลอดสาร
ใส่อิหยังแหน่บอกเพิ่นแหน่
ใส่กระเทียม ใส่หนังหมู
เอาแม่มาเอาไหม
หนังหมูก็เราต้มสุกแล้ว มาหั่นบางๆคลึงไว้ก็ใส่ เนื้อสัน เนื้อหมูงามๆสดๆจากเขียง ข้าวเหนียว เฮ็ดบ่ยาก เฮ็ด
กินเลยบ่นี่เสร็จแล้วชิมได้บ่นี่
มื้ออื่นก็ได้กิน คัน กินแบบ กินแบบมันมันก็มื้ออื่นก็ได้กิน กินแบบส้มจักหน่อยก็มื้อฮื้อ มันเหนียวแล้ว เริ่มเหนียวแล้ว
อ๋อ
แหนมหมู
ได้สูตรมาแต่ไสก็ว่า
สูตร มีคนบอกมา สูตรยายอ้วนบอก ถ้าไปตำให้มัน ขี้เดียดขี้มือแล้วว่ะ โอ้ยจะเอาไปคั่นแล้วว่ะตำเอาแล้วว่ะ เขาบอกเฮ็ดแล้วว่ะ ส้มเนี่ยก็กินไปเลยเด้ แล้วเรียบร้อยกินไปเลยเด้ส้มเนี่ย ส้มเนี่ยเฮ็ดมื้อนี้กินมื้ออื่น
ใส่เกลือหลายมันเค็ม ส้มเนี่ยมันเค็มอยู่บ่ชิมเบิ่ง
คันสุกแล้วมันเค็ม
ก็น่าอย่าใส่หลาย
คันดิบอะพอดีกิน บ่ได้ใส่หลาย บ่เค็มหลายเดะล่ะคันสุกส้มหยังก็ช่างคันคันปิ้งแล้วมันสิออกเค็มเค็มโลด คันส้มกินดิบนี่สิพอดีกิน เริ่มเริ่มเนี่ยเริ่มนั่นแล้ว
โอเคตักน้ำให้จักบ่วงนะ
กินแบบนั้นคือแบบจ้า
ใส่บัดนี้สิเอาใส่ได้บัดนี้ตำแล้ว ห่อบ่
ยัดใส่ขวด เดี๋ยว ว่าเต็มที่ โอ้ ขวดนั่นเด้อันสามอันเด้ไปเอามาเปียง
เว้ย
มีถุง เห็นไหม ล้างไว้ เป็นแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นแล้ว
อ่ะคือเป็นไว้
มันเหนียวเลยไหม
อืม
ตำสิละ
เขาเจ้าคั้นขายเขาเจ้าก็เห็นที่บ่
เฮ็ดสิละ เพิ่นคั่นเอาแม่บ่คั้น
ฮะ
แม่สิตำ
บ่เพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นตำบ่มันมันเป็นไวเดะมันแน่นคือตำแล้วมันแน่น
กระเทียมกับข้าวหน่อยหนึ่งค่ะกระเทียมมันเฮ็ดให้ เป็นส้มเร็ว หมูแหนมหมูทำกินเอง ต้องไปซื้อเขา เขามันบ่แซ่บ ให้กินเองกินดิบก็ได้เด้หมูกับเนื้อสันงามคือหยังออกมา แต่ว่าก็บ่กล้ากินปิ้งกินเอา ปิ้งทาน
ตำสะลัวตำประมาณจัก สามสิบนาที
อืม
ประมาณ
จนมันเหนียว
เนทเนท
แล้วก็จั่งเอาไปยัดใส่ขวด
กลับมอไซค์พี่หน่อยพี่ไปซื้อน้ำแข็งให้หน่อย
ตำจนมันเหนียวเหนียว
พี่ไปซื้อน้ำแข็งแป๊บนึง
เหนียวติดสาก
กลับให้พี่หน่อย กลับมอไซค์ไหม พี่ไปซื้อน้ำแข็ง
เหนียวติดสาก
ถ้าเอาขัวไว้บ่
เดี๋ยว
คือหอมดีเนาะ
หม่ำเด้ใส่ข้าวคั่วไม่เห็นเพิ่นใส่อยู่
อันนี้แหมลองใส่เบิ่งดู
กินด่วนคือกันบ่ อันนี้ใส่ข้าวเหนียวไปแล้ว แต่ว่าหม่ำเห็นเพิ่นใส่ข้าวคั่วอยู่ หม่ำตำ เพิ่นเฮ็ดขายมื้อต่อมื้อเด้ เพิ่นเฮ็ดขายเห็นว่าเพิ่นได้ส่งลูกเพิ่นเรียนพุ่นเด้ ส่งเมืองนอกพุ่น ล่ะ รุ่นสู่รุ่น ทีนี้เลาเฒ่าเลาเฮ็ดบ่ได้แล้วมีแต่ลูกชายลูกสาวล่ะเฮ็ดลูกสาวลูกเขย ลูกสาวลูกเขยเลาเฮ็ดแทน ส่งลูกเรียนจนเรียนหมดทุกคนแล้วลูกเลาแต่ว่า ที่สุด หมูจั่งใดมันโลละสี่ร้อย เฮ็ดตั้งแต่โลละร้อยร้อยห้าสิบแต่ซื้อเพิ่นเดี๋ยวนี้ จากมาร้อยห้าสิบสองร้อย ร้อยแปดสิบสองร้อย สองร้อยห้าสิบเดี๋ยวนี้สี่ร้อยห้าร้อยแล้ว หอมละเทศซิมบ่
ไปซิมมึงดู ซิมหน่อยจ้ะ
แตะเบิ่งก่อนติล่ะ
ซิมว่ามันนัวบ่ซิมรสชาติมันก่อนสิได้ปรุงอีก เออ
นัวแล้ว การเจียวเกียใส่อีกสิบ่เค็มบ่
บ่องใส่เนาะ นัวแล้วก็พอ เอาขวดมาให้เลาเนี่ยขวดอยู่ไส
จางอยู่ดิ ใส่อีกหน่อยบ่
แล้วแต่แหล้ว
มากัน พอดีก็บ่เค็ม แต่ว่าเนี่ยหมูมันบ่มัก
ใส่ผงชูรสหลายหลาย
โอ้พอแล้วเท่านั้นได้แล้ว ต่อที่มากิน สมโอสมเหียมาก
กินแล้วตดเหม็น
<laughs> เฮ็ดอยู่มื้อนี้มื้อรุ่นมันมาเปิดกิน แม่สมเจ้าคือท่านได้เปลี่ยนซะแม่แหล้วกูเฮ็ดฟางคนหนึ่งหั่นมึงก็ไปเปิดเนาะซั่นดอก
มันได้บ่
นี่ ที่สากอะ
ติดสากแล้ว
ถ้าบ่พอเกียเน่าเด้
บ่เน่าดอกมีกระเทียมอยู่พี่น้อง
เน่าเคยเฮ็ดบ่พอเกียเทื่อหนึ่ง ใส่อีกใส่อีกรอบที่สาม มัน เอามาซิเบิ่ง มันจืดหลายมันก็บ่ให้เป็นมันบ่เป็นส้มมันมันสิโอ เอาซิมแตะๆไปลิ้นมาเบิ่ง เกียมันเปียกเบิดกะเนี่ย พอ
ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราตำแล้วบัดนี้ยัดใส่ขวดบ่ สามขวด <laughs> ขวด
ยัดยัดใส่ขวดนี่แหละพี่น้อง <laughs> ล้างสะอาดแล้ว
เอา เอายัดไว้วิธีใดบัดนี้เอา เอ้ยขั้นตอนยัด เอา ใส่มือหยุมแล้วข้อยว่าบ่หมุมมือเนาะ <laughs>
ใส่ทีละหน่อยเนาะบาด
ฮะ
ใส่ไปทีละหน่อยค่ะ
อันนี้ซื้ออยู่อั่นสี่แยกบ่ส้มนี่
ซื้อสิแยก
ส้มหมูแบบใหม่ <laughs> โอ้บ่เต็มง่ายเด้อข้อยว่า
กดติดตามเลยเด้อได้เฮ็ดให้กินไหม กดถึกใจพร้อม บ่ได้ใส่มืออีกนี่ ว่าหยังก่อน ว่าหยังก่อนเก็บ ฮะ
พอจอดรถ
ว้ายมีลมแล้ว
แค่เบิ่งเลายัดส้มใส่ขวด <laughs>
แม่เราก็เฮ็ดน่ารักของเฮาไป
อันนี้เป็นเป็นขวดน้ำส้มนะครับนี่ ส้มระเบิดเขาเอิ้น
สม
แม่นบ่แม่
เนี่ย
ส้มหมูระเบิด เออ สองมื้อบ่แม่ได้กิน
อืม กินมื้ออื่นนี่ล่ะมันสด เด็ด
เราต้องยัดแน่นแน่นเลยแม่นบ่
อืม
เออพี่โอไม่กินหนังสือ
เกินแล้ว มีแก๊สบ่นี่โอ้ แก๊สเบิดมีแก๊สบ่ มีแก๊สบ่ เอาคือเตรียมไว้น่ะแม่
ท่านได้ยัดแหนมเลย
บ่พอบ่น้อ หลายเติบอยู่เดะ เฮ็ดเฮ็ดแล้วก็เอามายำแหม
อืม
ยำแหนมดิ
ฮะ อื้อ
ใส่ไข่
คันเราเราเราแหนมเราเฮ็ดเองมันยำแซ่บอยู่ มันสิบ่มีกลิ่นดินประสิวนะ
อืม
มันบ่คือ อั่น เราไปซื้อเขามันสิมีกลิ่น กลิ่นดินประสิวกลิ่นเฝือดเฝือดจักหน่อย
ซื้อเขาไม่กินมันสูงแห้งเลย มันสูงมันกินแล้วมันเจ็บคอ
เขาแต่งสีเนาะเขาเอา
ฮาเล่ปิดพัดลมให้บ่ฮาเล่
สีแดงสีหยังใส่ สีนี้เราบ่ได้เอาใส่แต่งสีคือเขา อันนี้มีเบลคู่เบิ่งพ่อสิบคนไปก่อนยูทูบเอามึง
หมื่นคนเนาะ
มึงคือว่าสิไปเลี้ยงหมูย่างสี่ห้าสิบคน
แปดสิบกว่าคนแล้วนะ
อ้าวเขาคอมเมนต์หยังพอ
ไม่รู้
เราทำได้เรียงความรู้เกี่ยวกับรถ
ก็ดีตัวเหรอเออคอมเมนต์เฮ็ดไปเรื่อยๆทีล่ะ
เขาหามาถ่ายเจ้าทุกมื้อยามมื้อแลง คันยุงบ่กัด
โอ๊ยกูเห็นแต่มานอนอุดหูอยู่กูเอิ้นกินข้าวกูก็เอิ้นทางโทรศัพท์เอา
ยุงหลายเนาะ
เฮ็ดหยังบ่มาเฮ็ดซอยกูจักเที่ยเฮ็ดซอยอีแม่ก็น่ากินอีแม่กินหยังมื้อนี้ก็บ่เคยว่ามันจะมีทีไขมันอยู่กูแฮ่งอยากแล้วลางเที่ยเฮ็ดบ่กินหลายดอก
คันมื้อใดเมียอย่าเฮ็ดนะซื้อกินเอา
บ่แม่นพ่อมึงน่ะเขาบ่กินในกับข้าวซื้อนั่นน่ะเขาซื้อมาก็ต้องเฮ็ดให้เลาเลยตนเลาเขาก็เฮ็ดบ่กินหลายดอกเลาหั่นไปเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดโอ้ยคนมักง่ายกับข้าวถุงเลาแล้ว
อ๋อไม่เอาไง เบิดอิหยังอีกบัดนี้สิกินกินนมเส้นแล้วกินอีกหมกปลา
แม่นปลาปลาคังน่ะโลละสี่ร้อยเอาเราซื้อมาเราให้เขาแล่ให้เฮ็ดให้ดีดีแยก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 ตัวแยกเนื้อให้เขาบ่ให้คั่วเดะเลา
อืม ตัวใหญ่บ่
กินขนมจีนค่ะพี่โอ
เออ
กินขนมจีนค่ะ
โลละสี่ร้อยตัวนั้นบ่แม่นตัวโลโลพู้นดอกตัวใหญ่อยู่เดะ
ตายบ่อยู่เสียบพุ่นเหรอ
ว่ามึงปลั๊กไหนก็บ่
ฮะ
ต้องเปิดใจ
หืม
ทางไหน
บ่นะเขาต่อตรงเลยอะมื้อนั้นข้อยเสียบไปเจ้าก็ติดได้เดะล่ะ
ปลั๊กมันหลวมหรือเปล่า
ไปแล้วลูกมึงส้มหมูลูกระเบิดสีคือบ่งามล่ะเนาะ
ว่าใส่ถุงไปซิวเนาะ
ส้มหมูธรรมชาติเนาะ
บ่บัดเขาเฮ็ดคือสีแดงไวๆอยู่
อันนั้นเนี่ยตัว
คือจั่งเนื้อสุกนั่นเนาะมันเหนียวเดะเราตำมันเหนียวมันสิแซ่บเท่าเอามือคั้นบ่น้อมือคั้นมันมีขี้มือมันนัวเดะ
อะไรคะพี่โอ
ต่อสวิตช์ไว้นะ
ได้อยากมาที่แล้วกูสิเอาเงินยัด
ทาจนแล้วพู้นเนาะ
<laughs> มันบ่แล้วง่ายเดะ
อุ้ยกะลี่ให้แม่ก็ได้ดอก
เนาะ
เดี๋ยวอีกจักหน่อย
แม่เหนื่อย
ให้มันได้ลูกหนึ่งก่อนนะ ปิดฝาได้มั้ง
มันดันบ่
โอ้ยคันยามมันเป็นอะมันแฮ่งแน่นคัก มันสิดันขึ้น
แม่ถามว่ามันดันบ่
ตัน
มือแย่ไหม
วันนี้หนัง
โชว์กล้อง
โต๊ะกล่อง
เสร็จแล้วได้แล้วหนึ่งลูกแล้ว ปิดฝาปิดฝา
มันสิแน่นอยู่ติตัว
เฮ้ยมันสิอั่นมันพอมันนั่นมันสิขึ้นเองแหมมันดันเอง
ไปลองเบิ่งก่อนเนาะ
มันสิแน่นอีกเลยถ้าเบิ่ง นี่เสร็จแล้วนี่วิธียัดครับยัดใส่ขวดได้แล้วลูกหนึ่ง ส้มระเบิด
ต้มระเบิด